หลายท่านนะครับที่เป็นหนี้อยู่นะครับอาจจะกลุ้มใจนะครับว่าภาระหนี้ของตัวเองเยอะมากเลยไม่รู้จะไปแก้หนี้มันยังไงบ้างวิธีการแก้หนี้นะครับแบ่งได้ตามระดับของความภาระของความเป็นหนี้ ถ้าภาระของความเป็นหนี้เรายังมีไม่เยอะนะครับขั้นตอนแรกที่อยากจะเรียนแนะนำเลยก็คือการใช้ตัวแก้หนี้ การใช้ตัวแก้หนี้นะครับทำได้ยังไงบ้างก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเองนะครับใน2เรื่องเรื่องแรกเลยคือการลดรายจ่ายเรื่องที่2เลยคือการเพิ่มรายได้นะครับการลดรายจ่ายทำได้ยังไงบ้างอันที่1เลยนะครับก็คือดูว่ารายจ่ายไหนบ้างที่มันไม่จำเป็น ลดมันซะอย่างเช่นอะไรบ้างที่เป็นรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ซื้อของที่ไม่จำเป็นนะครับหรือซื้อของที่จำเป็นแต่ซื้อเยอะจนเกินจำเป็น อย่างเช่นมีเสื้อผ้านะครับซึ่งเป็นของที่จำเป็นมีเยอะเกินไปมีหลายตัว อันที่2เลยก็คือการเพิ่มรายได้ การเพิ่มรายได้นะครับก็คือการหารายได้ให้มันมากยิ่งขึ้นทำได้ยังไงบ้างก็คือเพิ่มรายได้จากตัวเราเอง ใช้ทักษะที่เรามีอยู่นะครับใช้เวลาที่เรามีอยู่หารายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นทำอาชีพเสริมทำธุรกิจเพิ่มนะครับอันนี้ช่วยเพิ่มรายได้ ถัดมานะครับจากการใช้ตัวแก้หนี้เลยก็คือการใช้ทรัพย์สินแก้หนี้ คนทุกคนนะครับจะมีทรัพย์สินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่หรือที่เรียกว่าทรัพย์สินที่เกินจำเป็นอยู่เยอะนะครับทรัพย์สินที่เกินจำเป็นอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้นะครับก็คืออย่างเช่นเสื้อผ้าที่มีเยอะเกินจำเป็น ของที่เกินจำเป็นของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าใช้ก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้ของพวกนี้นะครับแนะนำเลยถ้ามีเยอะๆมันก็รกบ้างเก็บไว้นานๆมันก็หมดประโยชน์ ขายเปลี่ยนเป็นเงินมาชำระหนี้จะดีกว่าอันนี้คือใช้ทรัพย์สินแก้หนี้ ถัดมาแล้วนะครับเลยคือการใช้หนี้แก้หนี้ การใช้หนี้แก้หนี้นะครับกฎวิธีนี้เนี่ยจะใช้กับคนที่มีภาระหนี้สินเยอะแล้วนะครับทำไงบ้างไปสำรวจหาข้อมูลเลยนะครับตอนนี้อินเทอร์เน็ตใช้ได้ง่ายมากสำรวจหาข้อมูลเลยโดยเฉพาะจากแบงก์รัฐนะครับจะมีการให้บริการในด้านของการรีไฟแนนซ์หรือการปรับโครงสร้างหนี้อยู่นะครับเราก็เปลี่ยนหนี้เลยนะครับจากที่ที่มีดอกเบี้ยแพงไปยังที่หนี้ที่มีดอกเบี้ยถูกนี้จะช่วยลดภาระหนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถรีไฟแนนซ์หนี้ได้ทำไงดี แนะนำคุยกับเจ้าหนี้โดยตรงเลย เจ้าหนี้นะครับไม่อยากให้ลูกหนี้นะครับเบี้ยวหนี้อยู่แล้วล่ะเพราะความเสียหายเกิดขึ้นเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้นะครับจะดีใจมากๆเลยถ้าลูกหนี้ไปคุยเขาโดยตรงหาทางออกร่วมกันทางออกมีหลายทางนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับการที่เราสามารถเจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้ได้ อย่างเช่นอะไรบ้างการลดดอกเบี้ย การลดเงินต้น การลดงวดในการผ่อน การยืดระยะเวลาในการผ่อน หรือการพักชำระหนี้ชั่วคราว หลายๆทางเลือกนะครับมีได้หมดขึ้นอยู่กับการเจรจากันระหว่างเรากับลูกหนี้ แต่แน่นอนนะครับให้คุยจากกับเจ้าหนี้โดยตรง อย่าหนีหนี้และสุดท้ายนะครับความเสียหายจะเยอะมากกว่านั้น เราอาจจะโดนฟ้องศาลยึดทรัพย์ที่เราอุตส่าห์สร้างมาตลอดชีวิตก็เป็นไปได้นะครับ สุดท้ายนี่นะครับขอให้คำแนะนำนิดนึงก็คือว่า อย่ากังวลกับมันมากการแก้หนี้จะแก้ได้ถ้าเรามีสตินะครับ และมีใจมุ่งมั่นที่จะแก้หนี้ คนหลายๆคนเป็นหนี้หนักกว่าเราเยอะเป็นหนี้หลักร้อยหนักขนาดหลักร้อยล้าน ก็ยังสามารถกลับมาตั้งตัวได้ เราเองซึ่งไม่ได้ด้อยกว่าเขา และทำไมเราจะกลับมาตั้งตัวไม่ได้ เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ